เคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่า อยู่กับผมเช่นเคย omekawaii เองนะ อยู่ในเกม Roblox และแบบที่ชื่อว่า King Piece นั่นเองนะครับผมนะ อ่า ก็เป็นเกม Roblox แหละ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับผมนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับผมนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อ่า ตามหัวข้อคลิปกันเลย ผมจะมาสอนฟาร์มเวลตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จนถึง สองพัน นั่นเองนะครับผมนะ อ่า มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนตอนแรกเราก็มาที่เกาะ เอฟ เอส Lobby นะครับผม เป็นเกาะที่ซิมินาจับโรบินไปนะประหารนะ อ่า แล้วก็บินเข้าไป นี่ แล้วก็มาทางขวา
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
ไปเจอบอสตัวนี้ นี่ แล้วก็ไปรับ quest เลย รับ quest รับ quest เลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเนี่ย แล้วก็ตีไป นี่ ตีอะไรก็ได้ นี่ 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 ตาย แหม พอเสร็จ quest ก็จะได้มา อันนี้คือมี พี คูณสองได้เยอะกว่าปกตินะครับ ตัวต่อมา นี่ตอนนี้ เลเวลเราต้องแบบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า อ่า เลเวล หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เราก็จะสามารถฟาร์มตรงนี้ได้ นั่นเอง นี่ ฟาร์มตรงนี้ เราก็ตีตีไป ตรงนี้ก็จะมีพวกนี่มี skill โซก็ระวังกันด้วยนะครับผมนะ อันตรายมากๆ ต่อมานะครับผมก็บินมาข้างในหรือ นี่ให้เราก็เจอกับรุจินะครับผม เลเวล หนึ่งพันสี่ร้อย เชื่อว่าริโอ เราก็อยู่นี่ครับ รับตรงผู้หญิงผมชมพูตรงนี้ นี่ เขาบอกว่าเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อย บวกขึ้นไปทำได้ อ่า เราก็มาตีบอสรุจินะ ตัวนี้ก็ง่ายกว่าตัวยีราฟ เอาง่ายในก่อนนี้ยีราฟเก่งสุดละในบรรดาเนี้ย ถ้าไม่เข้าใกล้ตัวรุจินะ นี่ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ อ่า ก่อนนี้ อ่า ก่อนแรกนะ อันนี้ก่อนนี้ให้ฟาร์มจนถึงเลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย อ่า เกาะต่อมาคือเกาะเนี่ย อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนี้ อ่า หันไปทางซ้าย อ่า แล้วเราก็บินไป อันนี้ก็เป็นเกาะซอมบี้ นี่ก็เป็นบอสอะไรก็อย่าเพิ่งสนใจมันนะครับผม แล้วก็ยิงไปก่อน นี่ มาถึงที่นี่ เราก็จะเนี่ย ตรงนี้จะมี quest เนี่ย ตรงกลางเนี่ย ถ้าเราตีบอสตรงนู้น แล้ว drop item มา เราสามารถ เชิญ raid บอสได้ อืม นี่ก็ต้องการเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไป แล้วเพื่อรับ quest อ่า เราก็ตีเลย จะตียังไงก็ได้ จะลากก็ได้ แล้วแต่คุณ นี่ นี่ แล้วแต่คุณเลย อันนี้ก็ไม่มีฮาคิเนาะ เราก็ตีสบาย เราก็ตีสบายเลย ไม่มีฮาคิ นี่ เราก็ตีไป นี่ ตี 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 นี่ อ่ะ นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้ว พอฟาร์มตรงนี้ให้แบบถึง หนึ่งพันหกร้อย แล้ว อ่ะ เราก็มาตรงนี้ อ่ะ เนี่ย ข้างบนจะมีให้รับ quest นั่นเอง เราก็กดรับไป หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไป เราก็จะตีไอ้มอเรีย ไอ้ตัวพลังเงานั่นแหละ นี่เราก็ตีไปเลย ตีไปง่ายๆ ฮึบปุ๊บ นี่แน่ พอตีเสร็จฟาร์มจนถึงเวลหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ไปเกาะมารินฟอร์ดต่อนะ ซึ่งมารินฟอร์ดอยู่นู่นเนี่ย เห็นไหมเห็นเงาไหมน่ะ บินไปเลย จึงจึงจึง จึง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 โอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงนะมุ่งหมายแล้วคือเกาะวอลไอแลนด์เนี่ยเป็นเกาะมารีนเกาะปาฮานเอสนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราข้างในนี้ก็จะมี chest spawn เนี่ยเก็บกล่องอ่าเราก็รับ quest หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบอ่าเราก็รับไปเราก็ตีให้ครบหกตัว มันก็จะมี skill ขึ้นดาบว่าระวังด้วยนะ พอฟาร์มเสร็จใช่ปะล่ะอืมก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบฟาร์มประมาณถึงตรงนู้นอ่ะจุดนู้นอ่ะฟาร์มถึงหนึ่งพันแปดร้อยแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ต่ออ่าแล้ว minion อยู่ตรงไหนอ่าเข้ามาในบ้าน เราก็เจอกับ minion นี่หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบตรงนู้นครับให้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบให้ฟาร์มจนถึงหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหรือก็คือฟาร์มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยอ่าเราก็ตีไป ต่อมาก็มารับ quest ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งรับ quest ตรงนี้ใช้เลเวลหนึ่งพันแปดร้อยนั่นเองนะครับผมจริงๆคือมันต้องเลเวลหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบถึงจะตีได้ อ่า อันนี้น่าเป็น bug แหละ bug วันนี้นี่นะ ตรงนี้ก็ไอตรงนี้อ่าถ้าเป็นตาแบบเดิมคือมาฟาร์มตอนเลเวลหนึ่งพันแปดร้อยก็คือตรงนู้นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบฟาร์มห้าสิบเวลมาตรงนี้ต่อ พอตรงนี้เสร็จล่ะครบแบบหนึ่งพันแปดร้อยไปรับ quest ตรงนู้นเพื่อมาตีบอสตัวนี้ต่อ อ่า ไม่งงกันนะ ไม่งงไม่งง อ่าตัวท้ายก็คือตัวนี้อ่า ใช้เลเวลหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าอ่า ตีนี่ครับตี woman สั่งหนึ่งก็คือหนวดขาว แล้วก็เปิดฮาคิเพื่อความหล่อเท่ แล้วก็ skill เปิดไป อ่าไม่ต้องกลัวครับผม เพราะมันไม่ได้ใช้ skill shockwave ปล่อยคลื่นสึนามิอะไรมาเนาะ แล้วก็ตีตีไปสบายๆอย่างนี้ อ่า ง่ายๆ โอเคครับผมนะก็ผมก็บอกจุดต่างๆที่ฟาร์มเลเวลจนถึงหนึ่งพันสองร้อยสิบจนถึงสองพันนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าใครที่แบบฟังไม่รู้เรื่อง อ่า ก็คอมเมนต์มาได้ผมจะพิมพ์ตอบเอง อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลืม อ่า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะครับผมนะ ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน จุ๊บๆ